สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูเพชรพิรุณนะครับ เพชรพิรุณกับ ทับทิมเม็ดใหญ่นะครับ ดูความแตกต่างกันระหว่าง บอนสองชนิดนี้ อันนี้ผมจะพามาดู อันแรกก่อนนะครับ เพชรพิรุณ เราจะเห็นว่าเป็นบอนลักษณะบอนใบไทยนะครับ จะมีสะดือสีชมพูเข้ม กระดูกสีชมพู แล้วก็มีจุด แดงๆตามใบ ครับลักษณะนี้เลย จะมีสีเขียว ขาวเขียวอ่อนแล้วก็เขียวเข้ม ที่ขอบใบจะไล่สีไปเลยแล้วก็มีจุดแดงๆอยู่ ตามใบนะครับนี่เป็น เพชรพิรุณ ส่วนลำต้นของเพชรพิรุณก็จะเป็น นี่ครับลักษณะสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับ นี่เป็นลักษณะของ ทั่วไป ของเพชรพิรุณ ซึ่งการปลูกก็ปลูกเหมือนบอนทั่วไปครับ ดินร่วนๆไม่อม น้ำ น้ำสามารถผ่านได้สะดวกชอบอากาศที่มีความชื้นสูง ครับ ตัวนี้ก็อายุประมาณเดือนกว่า ก็จะเห็นว่าเขาจะงดงามมาก แล้วก็ใบใหญ่ พอสมควร ซึ่งเพชรพิรุณนี้ก็จะมีความใกล้เคียงกับ บอนอีกชนิดหนึ่ง นั่นก็คือ ทับทิมเม็ดใหญ่นะครับ ซึ่งทับตัวนี้ ที่ผมต้องให้ดูตัวนี้ก็คือทับทิมเม็ดใหญ่ ทับทิมเม็ดใหญ่ก็จุด จะคล้ายกับเพชรพิรุณ นะครับจุดสีแดง ตามใบ ขอบใบสีเขียว เข้มนะครับ แต่ตรงสะดือของ ทับทิมเม็ดใหญ่นี่ จะออกเขียวๆชมพูจางๆมันจะไม่เป็นสีเขียว จะไม่เป็นสีชมพูเข้ม เหมือนกับตัวนี้นะครับไม่กับเหมือนกับเพชรพิรุณ อันนี้ก็คือ ลักษณะของทับทิมเม็ดใหญ่ ครับสังเกตตรงสะดือ นะก็จะไม่ชมพูเข้ม แล้วก็มาดูลำต้นนะครับลำต้น ของเขาก็จะเป็นสีเขียว สีเขียว ซึ่งแตกต่างกับเพชรพิรุณเพชรพิรุณที่มี ลำต้น ออกจากสีน้ำตาลน้ำตาล นี่นะครับ นี่คือของเพชรพิรุณออกสีน้ำตาล อันนี้คือของ ทับทิมเม็ดใหญ่ ลำต้นก็จะเป็นสีเขียว หน้าตานี้ก็การปลูกก็เหมือนกันครับเหมือนกับบอน ไทยทั่วๆไป ชอบความชื้น นะครับชอบความชื้นดินไม่แฉะไม่ขัง นี่คือความแตกต่าง ความงดงามบอนไทยนะครับราคาจับต้องได้ ตอนนี้ในตลาดก็ราคาก็ ไม่แพงเท่าไหร่ สามารถจับต้องได้หาซื้อกันได้ ทั่วไปในราคาหลักร้อย นะครับ สำหรับวันนี้ก็ เป็นการแนะนำ เพียงเท่านี้นะครับ ระหว่าง บอนที่มีความใกล้เคียงกันเพชรพิรุณ กับทับทิมเม็ดใหญ่ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้นำสิ่งดีๆ มีสาระมาเสนอท่านต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ